สวัสดีครับนี่คือ The Old Roller กับลุงช้างใหญ่นะครับ วันนี้ลุงพามาที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตแห่งใหม่ในย่านรามอินทรานะครับ ที่นี่ก็คือลานจอดรถชั้น 6 นะฮะของ Home Pro หรือว่าใครที่จะมาแฟชั่นไอแลนด์หรือเดอะพอมนานะครับก็สามารถที่จะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่นี่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าจะมีความสนุกสนานรื่นเริงขนาดไหนนะครับ หนุกไหม หนุกไหม บรรยากาศก็สนุกสนานนะครับบางคนก็มาเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนกันบางคนก็มาทั้งครอบครัวเด็กๆก็เล่นเก่งมากเลยนะฮะใครที่มีโอกาสนะครับผมบอกได้เลยว่าสนามที่นี่ดีมากพื้นดีมาก บรรยากาศยิ่งดึกก็ยิ่งคลึกครื้นนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่ว่างที่เราจะสามารถมาเล่นมาแจมกันได้นะครับบอกพิกัดกันอีกทีนึงนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับหรือว่าพรอมนาดก็ได้นะฮะแต่ตึกที่เราเล่นก็คือตึกโฮมโปรชั้น 6 นะครับจอดรถตั้งแต่ชั้น 3 ถึงชั้น 5 แล้วเดินบันไดขึ้นมานะครับมีห้องน้ำให้ด้วยนะฮะที่นี่ใครสนใจมาแจมมาสนุกกันนะครับเจอกันใหม่กับลุงช้างใหญ่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ